ในยุคกลางตอนต้น รัฐสภาอังกฤษเริ่มก่อตั้งขึ้นจากความต้องการที่จะมีส่วนร่วมในการตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องภาษีและกฎหมาย หลังจากสงครามกลางเมืองในปี หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบแปด กลุ่มบารอนนำโดยไซมอนเดมอนฟอร์ด ได้เรียกร้องให้รัฐบาลของพระเจ้าเฮนรีที่ สาม เรียกประชุมรัฐสภาเพื่อฟังเสียงจากประชาชนมากขึ้น แทนที่จะเป็นการตัดสินใจจากพระมหากษัตริย์เพียงฝ่ายเดียว ในปี หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า รัฐสภาได้มีการเรียกประชุมที่ทำให้มีผู้แทนจากทุกชนชั้น แทนที่จะเป็นแค่บารอนและบรรดาอัศวิน เมื่อความคิดนี้เริ่มเป็นที่นิยม กลุ่มประชาชนก็มีโอกาสในการแสดงความเห็น โดยมีเป้าหมายที่จะจำกัดอำนาจของพระมหากษัตริย์ และสร้างความยุติธรรมในสังคม รัฐสภาในยุคนี้ใช้รูปแบบการประชุมที่ประกอบไปด้วยสองฝ่ายหลัก คือ ฝ่ายเจ้าหน้าที่และฝ่ายบารอน ซึ่งทำให้เกิดซีกซ้ายและซีกขวาในรัฐสภา ช่วงเวลานี้เป็นจุดเริ่มต้นของการเข้าใจบทบาทของรัฐสภาในกฎระเบียบและการเมืองของอังกฤษ สร้างรากฐานของระบอบประชาธิปไตยที่จะเติบโตต่อไปในอนาคต